สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ถ้า Dow Jone ตกเมื่อวานเนี่ย วันนี้ SET Index จะตกหรือเปล่านะครับ โดยเราก็คงเคยมีคำถามแบบเนี้ย หลายๆคนเคยมีคำถามเนี้ยว่า ถ้า Dow Jone ตกเนี่ย วันนี้เซ็ตจะตกด้วยหรือเปล่านะครับ ผมจะมา explore by distribution นะครับ ถ้า Dow Jone ตกเมื่อวาน วันนี้จะตกไหม ถ้า Dow Jone ขึ้นเยอะ วันนี้จะขึ้นไหมนะครับ ผมก็จะเริ่มด้วยการพลอตกราฟระหว่างเจ้าตัว Dow Jone และ Set Index ก่อน ซึ่งถ้าเราดูกราฟเนี่ยคร่าวๆเนี่ยผมจะใช้ Data ตั้งแต่ปี 2011 นะครับ เดือน 1 วันที่ 1 จนถึงปี 2021 เดือน 10 วันที่ 15 นะครับ โดยพอผมพลอตกราฟ compare เนี่ยแทบดูไม่ออกเลยนะว่า Dow Jone ตกหรือว่า Dow Jone ขึ้นทำให้เซ็ตตกไม่เซ็ตขึ้นนะครับ แต่คร่าวๆเนี่ยครับผมก็ใช้วิธีเดิมเลยดู distribution plot distribution ของเซตนะครับก็จะมี mean เท่านี้ median เท่านี้ variance เท่านี้ skewness เท่านี้ kurtosis เท่านี้นะครับ โอเค ซึ่งผมจะนำเจ้าตัว parameter พวกนี้ไป compare กับเวอร์ชันแบบ อันนี้คือเวอร์ชันปกตินะครับเซตเวอร์ชันแบบอยู่ปกติ แต่ว่าผมจะไปเอา compare กับเซตเวอร์ชันที่แบบหลังจาก Dow Jone ตกแล้วเซตจะมี distribution แบบไหนนะครับ โอเค ส่วนผมจะมีlogic คร่าวๆนะครับว่าหากเซตมีวันหยุดเนี่ย ผมจะ aggregate Dow Jone return ไปเรื่อยๆ หยุดวันนี้แล้วกันนะแทนที่ผมจะใช้ Dow Jone ของวันเนี้ยไป infer เซตพรุ่งนี้ใช่ไหมผมต้องใช้ Dow Jone ทั้ง 2 วันนะครับมา compound return กัน เพราะว่าไม่งั้นแบบเหมือนผมจะ ignore Dow Jone วันหนึ่งอะที่ lead to set หยุดนะครับ ผมจะไม่สามารถ ignore ได้ ผมต้อง aggregate return compound ไปเรื่อยๆ จนถึงวันที่เซตไม่หยุด โอเคนะครับ แล้วก็เราจะไม่นับวันหยุดของ USA นะครับ เพราะว่าวันนั้น Dow Jone มันตลาดไม่เปิดนะครับ โอเค โดยคำถามแรกเลย ถ้าเมื่อวาน Dow Jone ตก 1.5%พรุ่งนี้เซ็ตจะเป็นอย่างไรนะครับ ดูเลย ปุ๊บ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 อันนี้คือ distribution ของ set version original นะครับ แล้วก็นี่คือ distribution ของ set daily return เวอร์ชันหลังจากที่ Dow Jone ตกไป 1.5%แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น parameter ของเวอร์ชัน original และเป็น parameter ของ set เวอร์ชันที่ Dow Jone ตกไป 1.5%แล้ว แล้วสังเกตได้ว่ามีพอเทียบกันแล้วเนี่ย โอ้โห จากเป็นบวกอะกลายเป็นติดลบเลย ติดลบแบบแล้วคือ compare กันแล้วเนี่ย มันติดลบ3,342 3,343.2%น่ะ คือมันติดลบเยอะมากอะถ้าแบบ compare แบบ percentage แล้วเนี่ย แล้วก็ median เนี่ยก็ติดลบเยอะมาก variance เนี่ยก็เยอะขึ้น skewness เนี่ยก็เป็นลบซึ่งก็แย่ขึ้นเพราะว่าเป็นลบมันมีเซอร์ไพรส์ทางด้านลบเยอะขึ้นใช่ไหมครับ และ kurtosis เนี่ยน้อยลงนิดนึงที่เหลือนี่คือบวกกันแบบอย่างเวอร์เลยนะครับ ก็คือถ้าคร่าวๆเนี่ยดูอย่างเงี้ย ดูจากแค่นี้คร่าวๆเนี่ยเราก็คงคิดว่าเอ้ยเออถ้า Dow Jone ตก 1.5%แล้วเนี่ยพรุ่งเนี้ยเซ็ตก็แบบ by เฉลี่ยแล้วมีโอกาสจะตกนะครับ โอเค ขอถามคำถามหนึ่งอะถ้า Dow Jone ขึ้นเมื่อวาน 1.5%วันนี้เซ็ตจะเป็นอย่างไร ใช่ไหมปุ๊บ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  ผมก็ compare เลยใช่ไหมครับว่า Dow Jone เนี่ย อันนี้คือเวอร์ชันเซ็ตปกติ แล้วก็นี่คือเวอร์ชันเซ็ต หลังจากที่ Dow Jone ขึ้นไปแล้วเมื่อวาน 1.5%เป็น distribution ของ return นะครับ แล้วก็นี่เป็น พารามิเตอร์ 2 ตัว compare กัน เราสังเกตได้ว่า เฮ้ย mean ก็เยอะกว่า median ก็เยอะกว่า นะครับไอถ้าเทียบกับแบบเวอร์ชันแบบ normal set แล้วเนี่ยเซตหลังจากที่ Dow Jone ขึ้นเนี่ยมันเยอะกว่า skewness ก็น้อยกว่าในทางลบนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีครับ เพราะว่ามีเซอร์ไพรส์ทางลบน้อยลง แล้วเจ้าตัว kurtosis เนี่ยก็มีค่าน้อยลงนะครับ ก็จะทำให้แบบมีเซอร์ไพรส์ทั้งสองฝั่งน้อยลงนะครับ ก็คือ so far เนี่ยทุกอย่างค่อนข้างดีขึ้นนะครับ ถ้าเมื่อวานเนี่ย ไอ้ Dow Jone มันขึ้น มีคนบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมี Dow Future Dow Future เนี่ยมันดูได้ทั้งวันนะครับ แล้วถ้าสมมติอ่ะอยู่ดีเซ็ตมันกดมันตกก่อนแล้วล่ะ แบบจะตามอะไรก็ตามถ้ามันตกก่อนแล้วล่ะ แล้วแบบอยู่แล้วพรุ่งนี้เซ็ตจะยังตกอยู่ไหมนะครับ ถ้าเซ็ตวันนี้ตก Dow Jone ตอนกลางคืนตกพรุ่งนี้เซ็ตจะยังตกอยู่ไหมนะครับ ผมใช้เหมือนเดิมเลย ถ้าสมมติ Dow Jone ตก 1.5%แล้วถ้าเซ็ตเมื่อวานเนี่ยตกมากกว่า 0.75%ก็คือแบบครึ่งหนึ่งของ 1.5%นะครับ distribution จะเป็นรูปร่างไหนนะครับ อันนี้คือเป็น distribution ของเซตปกติ อันนี้เป็น distribution เวอร์ชันเซตแบบเวอร์ชัน Dow Jone ตก นะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่า mean เนี่ยมันก็แย่ขึ้น median เนี่ยก็แย่ขึ้น variance ก็แย่ขึ้น skewness ก็แย่ขึ้น เพราะมันเป็นลบเยอะขึ้นนะ kurtosis ดีขึ้น นิดนึงนะครับ และพอเราเทียบกันแล้วเนี่ยครับเวอร์ชัน ถ้าสมมติอะ ดาวอันนี้คือเวอร์ชัน Dow Jone ตกใช่ไหมครับ ถ้าสมมติเราเปลี่ยนเป็นเวอร์ชัน Dow Jone ขึ้นบ้าง mean ก็ดีขึ้นนะครับ median ก็ดีขึ้น variance แย่ขึ้น skewness แย่ขึ้น แล้วก็ kurtosis ดีขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ทีเนี้ยผมมา compare ดีกว่าว่าเวอร์ชันน่ะ เซตที่ปรับตัวไปแล้วเมื่อวานกับเซตที่เวอร์ชันที่เซตยังเวอร์ชันที่แบบผมฟิลเตอร์มาหมดเลยทั้งหมดเลยกับเวอร์ชันที่เซตปรับตัวไปแล้วเนี่ยมันจะต่างกันเยอะหรือเปล่านะครับถ้าสังเกตได้ว่าไอ้ด้านขวาเนี่ยเป็นเวอร์ชันที่เซตปรับตัวไปแล้วนะเวอร์ชันนี้เป็นเซตที่ยังไม่แบบเวอร์ชันที่เซตยังไม่ปรับตัวแล้วสังเกตได้ว่าเฮ้ยถ้าสมมติอะ Dow Jone ตกใช่ไหมเออ Dow Jone ตกเนี่ยสังเกตได้ว่าเฮ้ยไอ้ mean เนี่ยมันไม่ติดลบเท่าเดิมนะถ้าเทียบกับเวอร์ชันที่เซตยังไม่ปรับตัว นะครับ median ก็ไม่ได้ติดลบเท่าเดิมนะครับแล้ว variance ก็เยอะขึ้น skewness เนี่ยจริงๆมันก็พอๆกับเดิมแหละไอ้แล้วก็ kurtosis ก็พอๆกับเดิมนะครับก็คือ mean กับ median เนี่ยถ้าเซต adjust ตัวเองมาแล้วเนี่ยมันจะทำให้ mean กับ median return เนี่ยไม่แย่เท่ากับเวอร์ชันที่เซตแบบเวอร์ชันแบบหยิบมาทั้งหมดเลยอ่ะหยิบมาทุกก้อนเลยนะครับแล้วก็เนี้ยเราก็มา compare Dow Jone ขึ้นนะครับว่าระหว่างเวอร์ชันที่ set adjust ไปแล้วกับเวอร์ชันแบบทั้ง universe เนี่ยหลังจาก Dow Jone ขึ้นเนี่ยมันต่างกันเยอะไหมเราก็จะสังเกตได้ว่าเฮ้ยถ้าสมมติ set adjust ไปแล้วเนี่ย ถ้าวันเนี้ย เซตขึ้นใช่ไหมแล้วตอนคืน Dow Jone ขึ้น พวกนี้เนี่ยเซตมันก็จะไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนั้น ถ้าเทียบกับเวอร์ชันที่แบบ ผมหยิบมาทั้ง universe เลยอะ median ก็ไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนั้นนะครับ ถ้าเทียบกับเวอร์ชันหยิบทั้ง universe variance เยอะกว่า skewness เยอะกว่าแย่กว่า และ kurtosis ค่อนข้าง แย่แย่กว่านิดนึงนะครับ ทีเนี้ยผมมาพูดถึง warning ครับว่าเจ้า experiment เนี่ยผมมี warning อะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ experiment นี้ทำแค่ interaction ระหว่าง Dow Jone กับ Set เท่านั้นนะครับ ไม่การันตีจะ apply กับ asset อื่นได้นะครับ แล้วการที่ใช้เลข 1.5%เนี่ยมันเป็นแบบเลขมั่วๆนะครับ เลขกับอยู่ดีก็คิดเองได้ 1.5%บางทีถ้าเราใช้เลขอื่นนะครับ อาจจะมี distribution ได้ไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็อิงแค่ข้อมูล 11 ปี ตอนนี้ก็ถ้าอิงมากกว่านั้นหรืออิงน้อยกว่านั้นก็ distribution อาจจะไม่เหมือนกัน อิงแค่ historical distribution เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ infer ถึงอนาคต และก็เนื่องจากมีการ compare distribution parameter จำนวน data point น้อยลง จะมี bias เยอะขึ้นนะครับนะครับ ทีนี้เรามาพูดถึง summary กันดีกว่านะครับ ถ้า Dow Jone ลงเมื่อคืนเนี่ย return ของ Set จะเป็นยังไง mean จะแย่กว่า original เยอะ median variance skewness แย่กว่า original เยอะ kurtosis ดีกว่า original นิดหน่อยนะครับ ถ้า Dow Jone ขึ้นเมื่อคืน return ของเซตพวกนี้จะเป็นยังไง mean ดีกว่า original เยอะ median ดีกว่า original เยอะ variance แย่กว่า original skewness ดีกว่า original นิดหน่อย แล้ว kurtosis ดีกว่า original นิดหน่อย แต่ถ้า Dow Jone เปลี่ยนแต่เซตเปลี่ยนไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว return ของเซตพวกนี้นะครับ mean จะน้อยกว่าเวอร์ชันที่ยังไม่ adjust แล้วก็ median เนี่ยจะน้อยกว่าเวอร์ชันที่ไม่ adjust นะครับ variance skewness kurtosis แย่กว่า original นะครับ